วันนี้จะทำแกงหน่อไม้ใส่ใบย่านางใส่กะทิ วัตถุดิบ ข้าวเบือ ใส่พริกใส่กระเทียมใส่กระชายลงไปตำ โขลกให้แค่พอหยาบ เริ่มได้แล้วประมาณนี้แหละมั้ง เปิดแก๊สตั้งหม้อให้หม้อแห้งก่อน พอหม้อเริ่มแห้งใส่กะทิลงไป เทใส่หมดทีเดียวเลย คนอื่นทำไงไม่รู้ เราทำกินเองแบบนี้ <laughs> ครั้งแรกเนาะ คนกะทินิดนึง พริกกระเทียมกระชายที่เราตำไว้ใส่ลงไปเลย เขาใส่อันไหนก่อนอันไหนหลังไม่รู้ เราใส่แบบนี้ พอเริ่มเดือดใส่น้ำใบย่านาง
โอ้ยบอกว่าไกลๆ ปิดกด
ใส่เนื้อหมูหรือเนื้อไก่ก็ได้ แล้วแต่เราชอบ ดันๆหมูให้มันลงไปให้มันสุกหน่อย ให้มันจมน้ำอ่ะ ปิดฝาทิ้งไว้ให้หมูมันสุก ใส่ข้าวเบือที่เราตำไว้ลงไป ตามด้วยวัตถุดิบหลักหน่อไม้ ใส่หมดแล้วก็คนนิดนึง ใส่น้ำปลาร้าตามใจชอบ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ใส่ผงชูรสลงไป ชอบมากก็ใส่มาก ตามด้วยรสดี ใส่น้ำตาลลงไป ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็ใส่เกลือ น้ำปลา ชะอม ใบแมงลัก ลืมใบมะกรูดใส่ใบมะกรูดลงไปด้วย คนๆให้ผักมันสลด สีสันเริ่มน่ากินแล้ว หน้าตาก็พอใช้ได้อยู่นะ เป็นไงบ้าง หัดทำครั้งแรก พอได้หรือเปล่า <laughs> ใส่พริกแห้งลงไปเพิ่มความสวยงาม หิวข้าวแล้วเนี่ย ตักกินข้าวได้แล้วมั้ง เดี๋ยวจะลองหัดทำเมนูอื่นดูอีก ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ